ฮัลโหลสวัสดีผมกลับมาอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนตกไฟก็ชอบตก ผมโคตรไม่ชอบฤดูฝน อากาศเหนียวๆร้อนๆนอนเปิดแอร์ก็เหนียวตัว วันนี้ผมเลยจะมาแก้ปัญหา ปุ่มชักโครกของผมที่มันจม เดี๋ยวผมจะมาสอนเขียน CAD แบบใช้แค่ไม้บรรทัดอันเดียว ห้องน้ำผมมันก็ใช้ดีนะ แต่ปุ่มชักโครกที่มันไม่เท่ากันมันโคตรขัดใจผมเลย วันนี้ลองซ่อมให้ได้เดี๋ยวลองเปิดฝามาดูว่าผมทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมจะเขียนแบบแล้วก็พิมพ์ spacer ให้สองปุ่มนี้มันสูงขึ้นมา ถ้าคนปกติเขาก็จะวัดแต่ละจุดแล้วก็เขียนลงกระดาษก่อน แต่ผมเป็นคนขี้เกียจไงผมเลยทำแบบนี้ ผมเอาไม้บรรทัดทาบแล้วก็ถ่ายรูป เสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรม CAD ที่ชอบ แล้วก็ Import รูป แต่ละโปรแกรมวิธีก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่น่าทำได้เหมือนกันหมด ใครใช้ Fusion ก็ทำตามผมได้เลย Import เสร็จแล้วก่อนเราจะเขียนแบบเราก็ต้องตั้งสเกลให้มันตรงก่อน แต่เราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นงานเราขนาดเท่าไหร่ ก็เราไม่รู้ไง แต่เรารู้ว่าไม้บรรทัดเราขนาดเท่าไหร่ เนี่ยเป็นไง พอเก็ตยัง ผมเลือกศูนย์กับห้าบนไม้บรรทัด แล้วเราก็บอกโปรแกรมว่าสองจุดนี้มันห่างกันห้าเซน ถ้ารูปมันเบี้ยวเราก็หมุนให้ตรงก่อนค่อยเริ่มเขียนแบบ แต่ผมเออนิดนึงผมตั้งให้ไม้บรรทัดมันตรง จริงๆเราต้องตั้งให้ต้นแบบมันตรงไม่ใช่ไม้บรรทัด เพราะว่าเราเขียนแบบเราไม่ได้เขียนไม้บรรทัด คือแบบผมทำแบบลวกๆพอเพราะมันใช้แค่ครั้งเดียว ไม่ต้องตรงเป๊ะขอแค่ใส่ได้ ตอนนี้ทำแบบเสร็จแล้วสไลด์เสร็จแล้วกำลังพิมพ์อยู่ เดี๋ยวรอพิมพ์เสร็จแล้วเราไปลองใส่กัน มันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันมีรูหนึ่งโดนไม้บรรทัดบัง ผมเลยกะไม่ถูก เดี๋ยวผมแก้แบบแล้วมาลองใหม่ แก้แล้วใส่ได้พอดี แต่ผมไปพิมพ์อีกอันหนึ่ง คืออันนี้ต้องลดความสูงลงมาสองมิล แต่ผมไม่อยากไปแก้แบบ ผมมีสูตรคนขี้เกียจมาสอนอีกแล้ว เราก็ลดสเกลใน slicer แทน อย่าลืมเลิกติ๊ก Uniform Scaling ด้วย มันจะได้ลงแค่แกนเดียว นี่ผลงานผมเรียบร้อยสวยงาม